อ๋อสวัสดีครับคุณม่อนครับสวัสดีครับท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
รอขายหุ้นหรือยังคะ มาพันสองร้อยแล้วนะคะ
อ๋อมันอ๋อวันนี้มันสองร้อยจุดแล้วครับ
อ้าว ไปไหนไปอยู่ไหนอะ
คือ พอดีผมผมวันนี้ผมมาเยี่ยมเอ่อเมื่อตอนบ่ายไปเยี่ยมสำนักพิมพ์บางกอกโพสต์กับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
วัตถุเดย์แล้วก็นี่มาสำนักพิมพ์ The Nation กับกรุงเทพธุรกิจนะครับ
เดินสายเป็น พี อาร์ ไปนะเนี่ย
ตอนนี้เดินสายโปรโมทหนังสืออยู่ <laughs> ครับ
<laughs> อ่า ค่ะ
ก็คืออย่างนี้ผมมองอย่างนี้ว่า
ค่ะ
คือหุ้นขึ้นมาถึงพันสองเนี่ยผมก็ไม่แนะนำไม่ไม่แนะนำให้ซื้ออะไรนะนะเพราะว่าช่วงนี้
อ่าถูกต้องค่ะ
เพราะว่าเอ่อตอนพันหนึ่งร้อยต้นๆเนี่ยมันมีหลายบลจที่ออกพวกกองทุนพวก trigger fund ออกมา
เออ ใช่ที่คุณเคยบอกอืม
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้า trigger fund เนี่ยเขาสมมติเขาจะตั้งธงว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะ strike
ทิ้งหุ้นมา
เขาจะเขาก็จะออกเขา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 ก็จะขายแล้วก็ยุบกองทุนเลยเพราะฉะนั้นมันมีผมเชื่อว่าคือตอนนี้ถ้าดูแค่ดัชนีอย่างเดียวเนี่ยมันมันขึ้นมาเป็นเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจาก
อืม อ๋อค่ะ
low
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นกองทุนพวกนี้เนี่ยถ้า performance เขาไม่แย่กว่าตลาดเนี่ยณตอนนี้เขาน่าจะได้กำไรสัก
ทิ้งเลย
เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม ขายออกมาเลยเนาะ
ฉะนั้นเพราะใช่เพราะฉะนั้น เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มันมันปกติเนี่ยเขาตั้งเขากองทุน trigger fund เนี่ยพอเขาพอพอเขาได้ได้ผลตามที่นั้นปุ๊บเขาเขาต้องขายและปิดกองเลยนะ
อืม ก็เลยไม่แนะนำนักลงทุนซื้อหุ้นในช่วงเวลานี้
เพราะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันใกล้คาบเกี่ยวกับที่เขาจะได้ทำเป้าได้ถึงกันแล้วแล้วกองทุนนั้นนี่หลายๆบลจรวมกันเนี่ยผมไม่ได้รวมยอดแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีอย่างน้อยก็
ค่ะ
เจ็ดแปดพันล้าน
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแรงขายพอสมควรให้กับ
ค่ะ
ทำให้ตลาดมันช่วงจากถ้าเราดูจากโลที่มันลงไปทำโลพันหนึ่งร้อยจุดอะไรประมาณนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณขึ้นมาเกือบ
เออ ค่ะอืมอืม ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกไหมฮะ
แล้วเป็น retail net buy ด้วยเนาะตอนเนี้ย
มันก็
อืม
เอ่อ
ค่ะ
ฉะนั้นผมคิดว่าณช่วงนี้ เอ่อถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็อย่าเพิ่งซื้อ
อ๋อ ดีดีค่ะ คุณกิติชัยดีดีค่ะ
ครับแต่ใครใครที่ยังไม่ได้ขายก็อาจจะรอก็ต้องว่าไปรายตัวว่าบางตัวอาจจะน่าขายบางตัวอาจจะไม่น่าขาย
<laughs> ค่ะ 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 อ่าได้ได้คุณกิติชัยอ่ะสั้นๆ ไปไปเยี่ยมชมกิจการโรงพิมพ์กันต่อปะ
<laughs> ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะ ก็